ก็เขาบอกว่าขอดินด่วน
<laughs>
ก็เลยต้อง
ออกเกียร์อะไรเนี่ย
สอง
ใส่เกียร์ถนัดยัง เออได้เว้ย
เนาะโอ้ขายรถตัวเองบ่แล้วก็มาขับรับจ้าง
เออ โอ้ย อ๋อ
<laughs> ตอนตอนหนูไม่ตอนหนู
หืม
ตอนหนูยังไม่ออกรถน่ะ
เออ
ไม่มีรถขับแต่พอออกรถมามีแต่รถว่างเลย
เออ อ้าว ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ
จ้ะ
ไปเรื่อยๆดิ รถ
เนี่ยเสียงอะไรมัน
เสียงลมตัด
ทำไมมันต้องตัด
อ้าว ก็รถมุกก็มี
แต่ของมุกมันไม่ได้ดังเหมือนของพี่หรอก
ก็พี่ใส่ท่อไอ้นั่นไงท่อระบาย
รู้ดังดังดีอ่ะ อยากได้แบบนี้บ้าง
มุก อ๋อ ท่อเครื่องซักผ้าไงเอามาใส่สิ
นะ
เออไม่รู้เหรอ
ไม่ไม่รู้
อ๋อนึกว่ารู้ดิ คันนี้ขับดีไหม
ดีกว่าตอนที่เป็นสีส้มจับสองมือยังเข้าเกียร์ไม่ได้ตอนนั้นน่ะตอนนั้นเห็นครับ
<laughs> เอออยู่ดีๆทำไมมันใส่เกียร์ง่ายพี่ก็ไม่รู้ดิ
น้องสงสัยทำสีใหม่เลยเข้าเกียร์
ไม่ไม่ก่อนทำสีมันก็ใส่ง่ายแล้วดิ
ใช่ปะ
ตอนที่ไปวิ่งอยู่สุรินทร์น่ะ ก็ใส่ง่ายตั้งแต่นั่นแหละไม่รู้ว่าฮีมันไปทำอะไร วิ่ง
ขี่ไปขี่มาตะเลิดบอเนาะ
มืดแล้วดิระวังด้วยนนมีคนด้วยนะนะ นี่ครับมืดมากเลยอันนี้เปิดไฟแล้วบอก
เปิดแล้ว
ทำไมมันมืดแท้
ก็เปิดไฟในรถไงมันก็เลยมองยาก
อ๋อ
รึม
วันนี้ได้กี่เที่ยว
สามสิบกว่า
สามสิบกว่าเที่ยวเท่าไหร่ห้าสิบบาท
ถ้าตรงเนี้ยตรงเนี้ยได้สิบสี่เที่ยวเที่ยวห้าสิบอุ้ยสิบสี่ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบเจ็ดเที่ยวปากโบแล้วก็
อ๋อ
ข้างนอก ยี่สิบ
มีข้างนอกด้วยนี่
ยี่สิบกว่า ก็วิ่งไปเทตรงข้ามโรงพยาบาลกับเชียงนี้ ไกลอยู่ได้น่ะแต่เหยียบอย่างเดียวเนาะจะ
โอ้ โหทางมันสวยดิ
จะรวด ใช่ทางมันสวยจะรวดทางเรียบ
อืม กระเตื้อเทปหน่อย
กูเห็นโค้งมันสิเลนรุดโค้งที โค้งยังแต่หลายอยู่
<laughs>
แต่ทางสวยจริงเนาะวิ่งวิ่งงานสบายเลย
เออไอ้เส้นนี้ทางสวยมากเลย
ทำไมมันดังโคตรเท
ฮะ
มันดังดีเทอันนี้จะใส่ปลายที่คนมาบอก
ใช่ ไปถึงต้องยกปลายขึ้นตัวนั้นเนี่ยเดี๋ยวลืม
อุ้ยหนูหนูชอบเสียงแบบนี้
อืมอุ้ยเสียงแบบมุกแบบลั่นแล้ว
บอเสียงอะฟิวฟิว
อ๋อเสียงฟิวนะก็ไปซื้อใส่ดิ
มัน เท่จนอยากได้
ท่อเครื่องซักผ้าที่ท่อระบายน้ำ
แล้วไปใส่ตรงไหน
ก็ใส่ตรงตัวจามน่ะ
บอกอ๋อแต่ที่มันดัง
อืม
ของหนูมันดังไม่เพราะ
ดังยังไง
มันดังปี
เอออันนั้นมันเดิมๆไงอันนี้มันใส่ท่อเข้าไปมันก็เลยดัง
แบบนี้ต้องจัดเสร็จแล้ว
อีชอบละส
ใช่
ิ
โอ้ยขับสนุกจัง
คันนี้นะ โช้คไม่มีได้นี่
บอก
อืม
มันก็บอกกระโดดไปไหนได้ล่ะ
เออกระโดดเลยแล้วถ้าเจอหลุมดิ
อ๋อนี่ทางมัน ยังไม่มีหลุมเนาะ อ่า ขี่กลับบ้านเลยป่ะ
เย้ รถขาวตัว
แต่แต่มันนั่งกับหนูตอนหนูขี่ตอนกลางวันอ่ะอู้แบบโค้งอ่ะหนูปล่อยเหยียบมาเกียร์หกแรงๆปุ๊บปล่อยเลย
นี่
เข้าเกียร์ว่างปุ๊บปล่อยปล่อยได้
คันนี้ การรถบุ้งเนี่ยคันไหนเร็วกว่า
คันนี้นะ
อืม
คันนี้วิ่งเร็วกว่ามันจะ
คันนี้คันนี้เฟืองเร็วกว่าใช่ไหม
มัน ใช่เฟืองน่าจะเร็วกว่า
ถึงบ่อดินแล้วครับ ไปเลี้ยวจะซิ่งไปไหนเนี่ย
เขาหายไปไหนหมดเราคนเดียวไอ้แต่ละคน
โอ้ยความหวัง
เรา เรากินเบียร์เนาะ
ความหวังเลยดิ อือ
เอากระชนตะเกียบดินเล่นก่อนนะรถใหม่นี่กูมา
ดาราหรือว่าอะไรเนาะขับรถเนี่ยฮะ
ขับ ขับมันรถตึก
ดาราป่ะ
ไม่ได้ได้ละ
เนี่ยขับรถอยู่เนี่ย ไปไหน
ฮะ
ถอยตรงไหน
ถอยจอดนี่ไงก็ท่อพี่ไง ให้หนูเหยียบท่อเหรอ อือเตะแบนเตะเลย
โอ้ยอย่าไปเหยียบได้แปดสาม
จริงๆ
ไม่เอา เย
เสียง้ ดังมันอะไรก็ไม่รู้
<laughs>
ปิดกระจกมันก็ดังเพราะอยู่
เออมันไม่มีเออ
เหมือน
ไหนใหม่สิ
ว้าเบรก
มันไม่อยู่มันไม่อยู่
เบรกมือใช้ไม่ได้เลย
เออ
มาเลยมึงเลย มือเดี๋ยว
โอเคเอามืดจังเลยอ่ะ เอา
มีชลินด้วย